คุณหมอฉีดกระตุ้นไข่ก็ไม่มีเจอเซลล์แม้แต่เซลล์ไข่ก็ไม่เคยเจอเลยอะค่ะคุณหมอเหมือนกับเป็นการกระตุ้นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าน่าจะเจอน้องเทนแล้วก็แนะนำให้ทานยูซาน่าซึ่งประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะเขาแบบว่าเจอเซลล์ไข่ คือคือหลังจากที่กินยูซาน่าประมาณไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำอะค่ะพอไปตรวจพอดีช่วงนั้นเป็นช่วงจังหวะที่น้องต้องไปตรวจพอดี น้องเจอเซลล์ไข่ ซึ่งขนาดเวลาที่ย้อนกลับไป หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาซึ่งมีการกระตุ้นไข่ฉีดกระตุ้นไข่เนี่ยไม่เคยเจอเซลล์ไข่เลยอะค่ะคุณหมอ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะน้องก็ทานเพิ่มก็สั่งมาเลยเป็นลังเลยค่ะคุณหมอแล้วน้องก็ทานโดสสูงเลยนั่นก็คือเราให้ใช้โดสสองคูณสอง
ครับ เช้าสองเย็นสอง
เนาะ ใช่ค่ะเอาไปเอามาน้องเจอไข่สามใบแล้วค่ะคุณหมอ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันมันก็ assume ได้ว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังกินอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะไป support ในสิ่งที่ที่ที่ตรงที่มันขาดได้
ครับ น้องว่าน้องม่านนี่ก็เป็นมุสลิมไม่สามารถจะแชร์ลูกได้นะครับมันเป็นข้อกำหนดทางศาสนานะครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะในไลน์กลุ่มน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วมั้งเนาะลองก็ลองโทรถามข้อมูลเขาดูครับ คิดว่าเขาน่าจะยินดีในการที่จะ ให้ข้อมูลนะครับเพราะว่าการช่วยคนให้ได้ลูกได้บุตรเนี่ยมันมันมันมีบุญกุศลเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มีมีมีข้อข้อมูลเพิ่มเติมไหมเอ้ยรู้สึกน้องตูนจะเรื่องเรื่องการทานโดสเนาะคะ ที่ว่าโดสสูงโดสต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอน้องก็ยังแบบติดว่าเฮ้ยเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวใช่ไหมครับ
หน่อยนึงค่ะ
อ่าหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะ เหมือนต้นไม้ครับถ้าดินแห้งมากมันก็ต้องเอาน้ำถังใหญ่ๆอะครับน้ำแกลลอน ถ้าเราเอาน้ำขันไปรดมันก็ไม่งามสักทีอ่ะกว่ามันจะเจริญเติบโตงอกงาม คราวนี้เวลาเวลาเราจะพิจารณาเนี่ย คือผมพูดอันนี้เยอะไปมันจะทฤษฎีเยอะไปอ่ะ อาร์ ดี เอ กับ โอ ดี เอ เคยได้ยินปะครับ นะคือปริมาณมินิมัมกับปริมาณที่เหมาะสมกินเพื่อให้ได้สุขภาพที่ดีกับกินเพื่อ ตามเกณฑ์ขั้นต่ำนะฮะ อาร์ ดี เอ เนาะของยูซาน่าเนี่ยเขายึดตาม โอ ดี เอ คือกินเพื่อให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมในการดูแลสุขภาพ ดังนั้นยูซาน่าดีไซน์มาข้างขวดอะนะให้พร้อมสำหรับว่าคนที่กินอาหารครบสามมื้อ แล้วก็ไม่เกินด้วยนะครับตราบใดที่น้องตูนไม่ได้กินโปรฟาวานอล นะหรือโกคิวเทน สี่สิบเม็ดต่อวันเนี่ยไม่เกิน ถ้ากินในขนาดที่เหมาะสมคือเอายี่สิบแปดหารข้างขวดนะเนี่ยเป็นหนึ่ง cycle ของยูซาน่าคือยี่สิบแปดวัน ถ้ากินตามปริมาณเนี้ยไม่เกินครับ ครับผม เพราะยูซาน่าเองที่บอกสามปอดูดซึมไปทำงานแล้วก็หรือเป็นกากน้อยแล้วก็ขับออกนะครับ ได้อยู่แล้ว อืม ไม่อยากจะโชว์ภาพเยอะเดี๋ยวมันเอาทฤษฎีเยอะเกินไปอาจจะคนจะปวดหัว ครับ